นะฮะ
ขอเสียงสอง
ศิลปินคนต่อไปอะไรนะ
ขอเสียงสองได้ไหม
ศิลปินคนต่อไปในรายการของเรา
ครับ
เขาเป็นหนึ่งในไอคอนของรายการของเราฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะฟังเสียงอันไพเราะของเขา ครับ
มาแล้ว มาแล้ว
เหมือนจะมีคนรู้นะฮะ
ว่าจะเป็นใคร
คนนี้น่าจะดูอย่างต่ำสองรอบ
ครับผมป้ายไฟมาแล้วนะฮะป้ายไฟมาแล้ว
นะฮะ ผู้ชายคนนี้ฮะเป็นหนุ่มเสียงหล่อเสียงของเขาเป็นเอกลักษณ์และสำคัญฮะ
ครับ ครับ
เขาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ของรายการ The Golden Song ของเรา ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดอันกึกก้องมอบให้กับผู้ชายคนนี้กันณภัทรอินใจ
สวัสดีครับ
พี่รู้สึกตัวเมื่อสายเสียแล้ว ปักใจแน่แน่วรักแต่เธอ หลงแต่เธอ ตกเป็นทาสวาทจนพร่ำเพ้อลุ่มหลงแต่เธอ ผู้เดียวรักเดียว จะคิดหักใจให้ลืมเคยรัก ลืมใจเคยพักไม่รักเธอเลิกรักเที่ยว ตัดใจ รักไม่ขาดประหลาดจริงเจียวยายรักยึดเหนี่ยวรักจริงเชียวรักจริงใจ ถ้าพี่รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของ จะไม่ปองซ้ำสองเป็นรองใคร พี่มารู้ชมตรูนั้นมีคู่ใจ แล้วยังมาหลอกพี่ใหญ่ให้หลงไหล ละเมอ พี่รู้สึกตัวก็สุดจะฝืนทนใจไม่ขึ้น รักแต่เธอ หลงแต่เธอ ตกเป็นทาสวาทใต้เรื่องบาเธอ ลุ่มหลงรักเด้อเพราะรักเธอถึงระทม
สวัสดีครับผมกันณภัทรนะครับ ดีใจที่เจอทุกคนในวันนี้นะครับผมเพลงช้าแต่ว่าโบกมือได้นะฮะ
ถ้าพี่รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของ จะไม่ปองซ้ำสองเป็นรองใคร พี่มารู้ชมตรูนั้นมีคู่ใจ แล้วยังมาหลอกพี่ใหญ่ ให้หลงไหล ละเมอ พี่รู้สึกตัวก็สุดจะฝืน ถอนใจไม่ขึ้น รักแต่เธอ หลงแต่เธอ ตกเป็นทาสวาทตายเอื้อมบาเธอ ลุ่มหลงรักเกอ เพราะรักเธอ ถึงระทม
ขอบคุณมากครับผม เอากรี๊ดดังๆได้นะครับกรี๊ดดังๆได้ครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมผมกันณภัทรนะครับ น่ารักที่สุดนะครับขอบคุณมากๆภูมิใจดีใจที่เจอทุกคนมากๆขอบคุณป้ายไฟทุกป้ายไฟด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเป็นแฟนของศิลปินนะครับ จ๋า โอ้โห ขอเพลงอัมพวา ชื่อเพลงก็ไม่ถูกด้วยนะครับผม เพลงคนช้ำที่อัมพวาครับคุณแม่ครับ นี่คุณแม่ประนอมป่ะครับ เฮ้ยคุณแม่ประนอมสวัสดีครับโอ้โหแล้วเพลงคนช้ำอัมพวาผมเนี่ยนะเข้ากับน้ำพริกแม่ประนอมมากๆนะครับ เพราะว่าท่อนฮุกเนี่ยเขาพูดถึงปลาทู
คนใจไร้คู่ไม่ต่างกับปลาทู คอหัก หน้าคว่ำจนผึด
แล้วถ้ามีพรีเซนเตอร์ไปจับปลาทูแล้วคู่กับแม่ประนอมเนี่ยนะโอ้โห ใครเห็นด้วยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ฝากแม่ประนอมพิจารณาด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ละครกำลังโหเรตติ้งพุ่งพล่านกระหน่ำกระเหนยแล้วฮะตอนนี้ครับผม ก็ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจาก The Golden Song เวทีเพลงเพราะทั้งหกซีซั่นนะครับกรรมการที่นั่งอยู่ทางขวาสุดนะฮะถ้าหันจากผู้เข้าแข่งขันไป กรรมการที่ น่ารักที่สุดนะครับผมกรรมการที่ อายุน้อยที่สุดนะครับ อะไรที่สุดอีกดีกรรมการ หล่อที่สุดเฮ้ยขอบคุณมากครับอันนี้ผมไม่กล้าพูดเองต้องให้คนดูพูดนะฮะ ขอบคุณมากครับ จ้า ครับผมก็จริงๆต้องบอกว่าหกปีที่ผ่านมาหกซีซั่นที่ผ่านมานะครับสิ่งที่หนึ่งในคณะกรรมการอย่างผมได้มีโอกาสทำหน้าที่ก็คือได้คัดเลือกแล้วก็เฟ้นหานักร้องคุณภาพนะครับให้ถูกใจท่านผู้ชมมากที่สุดนะครับแล้วก็ได้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับทั้งหกซีซั่นเรามีนักร้องคุณภาพมากมายในวันนี้ที่เราได้พบปะได้ฟังเสียงเขากันนะครับ และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับการคัดเลือกศิลปินนะครับผมนั่นคือ การที่ผมได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์บทเพลงทองคำบทเพลงที่มีความอมตะเหล่านี้เอาไว้นะครับให้ยังคงคู่กับคนไทยไปอีกนานแสนนานนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับรายการ The Golden Song ด้วยนะครับ ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยนะครับตั้งแต่พี่บอยถกลเกียรติที่ได้คิดริเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็อย่างคอนเสิร์ตนี้ครับ The Golden Show Concert นี้นะครับต้องขอบคุณพี่จิ๊บนะครับผมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับเบื้องหลังที่จัดให้เราได้มาเจอกันทุกๆปีแบบนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็ สิ่งที่พวกเราไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ก็มักจะเกิดขึ้นนะครับผมอย่างที่หลายๆคนทราบกันนะครับว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา เราได้สูญเสีย